ซูเปอร์มาร์เก็ตเขามี Locker ด้วยนะ ถ้าเกิดมันปิดอย่างนี้ก็แสดงว่ามีคนใช้อยู่ ถ้ามันเปิดอย่างนี้ก็คือเราใช้ได้ฟรีด้วยนะ ปิดเข้าไปปุ๊บ ก็เอาออกมา แล้วเอามาไข ก็เปิด ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
เป30 ลิตร
วันนี้เรามาเที่ยวที่สุดท้ายคือซูเปอร์มาร์เก็ตมีชั้น2ด้วยไม่รู้อะไรเราเดินไปดูกัน
เป็นห้าง
เป็นที่เที่ยวที่เราจะมาบ่อยมากที่สุด มาทุกวัน เนี่ยดูดิขนมเต็มไปหมดเลยอ่ะ คือไม่ใช่แค่นี้นะ ข้างหลังยังมีอีก ตรงนี้ยังมีอีก เลี้ยวขวาไปอีกก็ยังมีอีก ขนมทั้งนั้นเลย ไม่น่าเชื่อ มันเหมือนเรื่องใหญ่มากเลยนะ เรื่องขนมเนี่ย เท่าไหร่ของเขาขายเท่าไหร่ เสื้อทหารนี่มันเป็นแฟชั่นด้วยเหรอ เอามาทำเป็นเสื้อกันหนาว ไม่ได้เป็นทหารก็ใส่ได้ใช่ไหม เสื้อกันหนาวที่ Russia เสื้อกั๊กแบบนี้นะ 750 รูเบิล อันนี้ 1,200 รูเบิล แต่อาจจะหาไซส์เล็กยากนิดนึง มีแต่ไซส์ big ทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ อันนี้ก็ 750 รูเบิล 1,200 ก็ 600 กว่าบาทเองเหรอ ถูกเนาะ นี่เราซื้อยูนิโคแพงไปไหมอ่ะ แฟชั่นเสื้อผู้หญิงนี่ยังไม่มีอันไหนโดนเลย เขาขายทุกอย่างจริงๆอ่ะ ห้างเนี้ยซีอะไรนะ ซีซอนเหรอ ของใช้ที่จำเป็นทุกอย่าง เนี่ยกระเป๋าเดินทางก็มีนะ ถ้าเกิดกระเป๋าเดินทางแตกหรือมีปัญหาก็นี่ไง 2,800 ก็ 1,400 มีของฝากที่นี่ขายไหม